โดนพายุนะคะ ฝนตก ค่อนข้างจะรุนแรง อันนี้ก็คือ อ่า องุ่นของเรา น่าจะไม่รอด ตัวหลังคาโรงเรือนหลุดลุ่ย พายุกระหน่ำมาก สุดยอดเงินล้านกำลังจะเข้า <laughs> อันนี้ ฝั่งนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าตรงนี้ฮะ ตรงนี้คือ หลังคายุบ เออ ตรงนี้หลังคายุบไปครึ่งหนึ่ง มูลค่าความเสียหาย ว้า นี่นะคะโดน ความเสียหายอันนี้โรงเพาะชำสแลนหายออกไปเป็นครึ่ง ลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย